สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรนะครับเพลงขอตายในอ้อมกอดเธอนะครับ ของพี่เสกโลโซนะครับ ก่อนนี้นะครับตั้งสายกีตาร์ให้ตรงนะครับ ตั้งมาตรฐานนะครับ ส่วนเพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ A major ตั้งตรงแล้วมาดูนะครับ จะเล่นแบบนี้ เริ่มที่สายหนึ่งช่องเก้านะครับช่อง สายหนึ่งช่องเก้า แต่วิธีวิธีการดีดนะครับให้ให้ดีด ดีดรวบจากสายข้างบนลงมานะครับเป็นเสียงทึบๆแบบนี้ แล้วก็มาดังที่ตัวเรากด นะครับจะได้จะได้เหมือนในแผ่นนะครับ แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อไปสายหนึ่งช่องสิบ สไลด์มาสิบสอง ท่อนต่อไป ขึ้นมาสายสองช่องสิบสอง สไลด์มาสิบสามแล้วก็ดึงกลับมาสิบสองนะครับ แล้วก็เกี่ยวมาสิบ นะครับโดยการดีดครั้งเดียวนะครับจะเป็นสไลด์ ดึง เกี่ยวสไลด์ดึงเกี่ยว เข้าใจนะครับ ต่อไป สายสองช่องสิบสอง สไลด์ ดีดหนึ่งครั้งก่อนแล้วก็สไลด์มาสิบสี่ นะครับ แล้วก็สไลด์มาสิบห้า กลับมาสิบสี่ นะครับ ทันนะครับ ท่อนต่อไป สายสามช่องเก้าดีดสามที แล้วก็สไลด์มาสิบเอ็ด แล้วก็สายสองช่องสิบ นะครับ ต่อไป สายสองช่องสิบ hammer on มาสิบสอง แล้วก็เกี่ยวมาสิบแล้วก็ดึงกลับ ออกมาเก้านะครับจะเป็น hammer on pull off แล้วก็ดึงแบบนี้ นะครับทันนะครับไม่ยากหรอกนะครับไม่ยาก ท่อนต่อไป ท่อนต่อไปสายสองช่องสิบ ดีดหนึ่งครั้งแล้วก็ดีดอีกครั้งสไลด์มาสิบสอง นะครับรวมกัน ต่อไป ต่อไปสายสอง ช่องเก้า แล้วก็ hammer on มาสิบ นะครับ ทันนะครับท่อนต่อไป สายสามช่องเก้า hammer on มาสิบเอ็ด แล้วก็สายสองช่องสิบ ต่อไป ขึ้นมาสายสี่ช่อง สิบเอ็ดดึงโน้ตออกมาช่องเก้า แล้วก็จบที่สายสี่ช่อง เจ็ด อีกครั้ง นะครับ อ่าก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ ก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงนี้นะครับลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ